นี่ครับ นี่ครับ พอได้อยู่ครับ สวัสดีครับผม ทีมงานสายล่าครับ วันนี้มา ดูป่าตั๊กแตนอีกวันครับ ป่าใหม่ครับ แต่ไม่เยอะเหมือนป่าครั้งที่แล้วครับวันนี้มาเดินดูครับ เดี๋ยวจะให้ชมครับว่า เยอะไหมครับ เพราะมันมี อันนี้ตัวใหญ่ครับป่านี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตัวใหญ่ครับปาทังก้าครับวันนี้ ตัวใหญ่ครับ ครับบินอยู่ครับ จับได้ตัวเล็กครับ นี่ครับ จับได้ตัวเล็ก ตั๊กแตนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคืนนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนค่ำครับ เดี๋ยววันนี้เรามาจับตั๊กแตนครับค่ำแล้วครับ ด้วยนี่ครับ อุปกรณ์ ตักตั๊กแตนครับวันนี้ เดี๋ยวไปชมผลงานครับว่าจะได้ไหมครับวันนี้ ครับโอเคครับ นี่ครับ แตนครับ นี่ครับ ได้นี่ครับ เขียวเลยครับ ปาทังก้าใหญ่ครับ นี่ครับ ใส่ถุงครับ นี่ครับ นี่หนึ่งตัวครับ นี่ตัวครับ มีตัวครับ ใส่ถุงนะครับ วันนี้มีน้อยครับวันนี้ ไม่ค่อยเยอะเหมือนงวดที่แล้วครับ เอานี้ตักเอาครับไม่ได้ลุย นี่ครับ เอานี้ครอบดูครับ สั้นครับอันนี้ สั้นไปหน่อยครับ นี่ครับ ตัวนึงครับ วันนี้พาพี่น้องมาจับตั๊กแตนครั้งที่สองรอบสองครับ คลิปที่แล้วก็จับไปแล้วครับ อันนี้ป่าใหม่ครับไม่กล้า ไม่มีหญ้ามีแต่ป่าข้าวครับไม่กล้าลงครับ ต้องครอบเอา นี่ครับ ครอบเอา ครอบแล้วก็วัดมา ที่ฝั่งครับ นี่ครับ จับตั๊กแตนครับอันนี้ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ใกล้ๆเลยครับ ใส่ถุงนะครับ จับไปเรื่อยครับอันนี้ มีแต่ ตัวใหญ่ครับอันนี้ แต่ห่างครับไม่เยอะเหมือนงวดที่แล้วครับ นี่ครับ ยึดมา ต้องทำวิธีนี้ครับไม่ลงข้าวครับ อยู่ในป่าข้าวครับเอายาก ลุยไม่ได้ครับ ไวมากครับเนี่ย อีกตัวนึงครับ นี่ครับ ยังเป็น น้อยอยู่เลยครับ แต่ไปเรื่อยครับ เพิ่งมาครับ นี่ครับ นี่อีกตัวนึงครับ จับไปเรื่อยครับ นี่ครับอีกตัวนึงครับโอ้ไปแล้ว อืมครับ เข้าใกล้ไม่ได้ครับ ขนาดกลางคืนแล้วนะครับ อีกตัวนึงครับ บางทีจะถ่ายไม่ค่อยทันครับ ข้าวมันสูงครับ นี่ครับ อืมครับ หนึ่งตัว นี่อยู่ไกลครับต้องตักเอาครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า นี่ครับ สวิงมันสั้นครับ ต้องยาวๆบินออกหมด โอ้อีกตัวนึงครับ ดูครับมันจะได้ไหม ไม่ได้ครับ วันนี้พามา จับตั๊กแตนอีก หนึ่งวันครับ งวดที่แล้วได้ไปซะเยอะเลยครับ วันนี้ไม่ค่อยมีครับแต่ก็ได้ตัวอยู่ครับ อีกตัวนึงครับ นี่ครับ อืม เจออีกตัวนึงครับเดี๋ยวใส่ถุงกัน สองตัว นี่ครับ จับอีกเจออีกแล้ว นี่ครับ โอ้ตรงนี้เยอะครับ สนุกนะสิได้เยอะขนาดนี้ อืมให้เห็นตัว ขี่ขนาดนี้ครับ พอมีกำลังใจหาต่อครับ นี่ ตัวนึงครับ นี่ครับ เหมือนตรงตักเอาครับอยู่ไกล อ่ะรุ่นนี้ครับว่าจะได้ไหม ห้าสิบห้าสิบครับ ไม่ได้ครับ อีกตัวนึงครับ ปุ๊บ นี่ครับ ผลงาน พอได้อยู่ครับ อีกตัวนึง อีกตัวนึงครับ สีน้ำตาลครับตัวนี้ นานเจอทีก็สีน้ำตาลนี่ครับ อีกตัวนึงครับ อีกตัวนึงครับ แมงมันครับ ไม่ได้ครับ ครับผม คืนนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบ คลิปวิดีโอก็อย่าลืมกดติดตาม ทีมงานสายล่าด้วยนะครับ วันนี้ พอแค่นี้ก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับ โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ นี่ครับ